สวัสดีเพื่อน
สวัสดี
เออเป็นไงตั้งแต่บอกให้เลิกเหล้าก่อนเข้าพรรษานะ
ก็โดยรวมสภาพชีวิตดีขึ้น อาการ ที่เวลากินเหล้าเสร็จแล้วเป็นมันก็ไม่มีละ เงินเก็บมีเยอะขึ้นสุขภาพดีขึ้น
อืม
โดยรวมดีขึ้นมากเลย
อืมเออแล้วดูเราก็รู้สึกว่านายหน้าตาเริ่มดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะก่อนที่นายกินเหล้าสมัยก่อนนะ
ใช่ ใช่
อ่า แล้วนายพอจะมีแบบกรณีตัวอย่างยกแบบขึ้นมาให้แบบผู้คนที่กำลังติดเหล้าหรือกินเหล้ามากๆไหมให้เขาแบบเป็นแรงดึงดูดใจหรือตัวตั้งสติของเขาอะมีแนะนำไหม
อ๋อ อ๋อ มีมีไอขอไม่เอ่ยนามเหมือนกันนายกนายก คือนายกเนี่ยปกติอะเขากินเป็นคนกินเหล้ามาก เป็นคนติดเหล้าติดเบียร์นะแล้วเนี้ยพอผ่านไปนานๆชีวิตเขาเริ่มแย่ลงแย่ลงเพราะว่าหนึ่งเกิดจากไม่มีตังค์และเศรษฐกิจช่วงนี้มันไม่ดีไม่มีตังค์แล้วก็ติดเหล้ามากจนแบบ ไม่มีไม่มีงานไม่มีการทำเลย ก็เลยอยากให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างว่าเวลา ถ้าแบบติดเหล้ามากๆอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ชีวิตมันจะไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกเพราะงั้นก็เลิกซะนะเหล้าอ่ะมันไม่ดีต่อสุขภาพ
โอเคเพื่อน งั้นดูแลตัวเองด้วยเพื่อนโชคดี
โอเคโชคดี